นายไพรินทร์ ลิ่มเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 กำแพงเพชร มอบหมายส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย สนับสนุนเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ พร้อมเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลจำนวน1เครื่อง ดำเนินการสูบน้ำจากแม่น้ำปิง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ประมาณ 2,500 ไร่ ของพื้นที่ตำบลวังยาง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยนายจำลองทองบุญโทสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาง เผยว่าหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 6 เกษตรกรกำลังประสบปัญหาภัยแล้งจากฝนทิ้งช่วง พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้ เริ่มได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะอ้อยและข้าว แห้งตายไปแล้วประมาณ 300-400 ไร่ ซึ่งหากไม่รีบดำเนินการแก้ไขก็จะได้รับความเสียหายขยายเป็นวงกว้าง จึงได้ทำหนังสือส่งไปยังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 กำแพงเพชร ขอให้ช่วยเหลือนำเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกล สูบน้ำจากคลองโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังยาง ส่งเข้าประตูส่งน้ำสาขาไปยังพื้นที่การเกษตร ระยะห่างประมาณ 10 กิโลเมตร และขอความร่วมมือจากเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำต้นทาง หยุดสูบน้ำเพื่อให้น้ำส่งไปถึงปลายทางอย่างเต็มที่ก่อน
คือน้ำเริ่มจะไปลงคลองที่เป้าหมายทั้งสองหมู่มีระยะความยาวก็ประมาณ10กว่ากิโลเมตรที่จะผลักดันไปเป้าหมายที่เริ่มเสียหายแล้ว ตรงนี้เป็นเหตุข้อมูลเบื้องต้นครับ
เสียหายไปเยอะไหมข้าวอ่ะ
ตอนนี้เสียหายเป็นบางส่วนนะครับ
ประมาณ
ตอนนี้ประมาณ 300-400 ไร่นะครับที่ว่าอ้อยบางส่วนตายแล้งไปแล้ว และข้าวบางแปลงเริ่มตายแล้ว แล้วก็มีประชาชนบางส่วนที่ว่าพยายามช่วยเหลือตัวเอง พยายามทอยน้ำแต่ละจุดที่จะไปหล่อเลี้ยงภาคการเกษตรเนี่ยที่ทำไว้เนี่ย ทอยประมาณใช้เครื่องถึง3ตัว3จุดกว่าจะส่งไปเป้าหมายที่ภาคการเกษตรแต่ละรายที่ทำไว้มีความลำบากมากเพราะว่าตอนนี้ที่น้ำทอยตามบริเวณนั้นมันไม่มีต้นน้ำให้ทอยแล้วมันก็เลยต้องมาพึ่งจุดนี้เพื่อไปบรรเทาครับ
สุเทพ อินทจันทร์ รายงาน